เกิดอะไรขึ้นกับเอสเธอร์ ภาพคู่เคน-ภูมิหายเกลี้ยงIG ชาวเน็ตจับตาสถานะความรัก กลายเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนจับตามองแทบจะในทันทีสำหรับคู่รักซุปตาร์เอสเธอร์ สุปรีย์ลีลา และเคน-ภูมิ พงษ์ภาณุ เมื่อขาเมาท์บนโลกออนไลน์แอบสังเกตเห็นว่าภาพคู่หวานๆบนอินสตาแกรม @esthersupree ของนางเอกสาว ที่เคยโพสต์ก่อนหน้านี้ได้หายไปหมดจนเกลี้ยงไทม์ไลน์ และจากเหตุการณ์นี้เองก็ทำให้บรรดาชาวเน็ตรวมถึงแฟนคลับอดสงสัยไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับสถานะความรักของทั้งสองคน ที่เคยมุ้งมิ้งมาตลอดหรือเปล่า ขณะเดียวกันอินสตาแกรม @kenphuphum ของเคน-ภูมิ กลับยังมีภาพร่วมเฟรม และต่างฝ่ายต่างก็ยัง follow กันเป็นปกติ ซึ่งงานนี้เราก็คงต้องจับตามองกันยาวๆแล้วล่ะ ว่า status ความรักของเคนและเอสเธอร์ จะแค่งอนกันเฉยๆ หรือมีเหตุผลอื่นกันแน่ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองคนด้วยนะคะ ขอขอบคุณภาพเอสเธอร์ สุปรีย์ เคน_ภูมิ แหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ